สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Volley Crazy ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเอเชียนเกม สองพันยี่สิบสอง นะคะ ในรอบแรกรอบแบ่งกลุ่ม โดยในรอบแรกนี้นะคะ เราจะแบ่งเป็นทั้งหมด สี่ กลุ่มด้วยกันนะคะ กลุ่ม A กลุ่ม B กลุ่ม C และกลุ่ม D ค่ะ ซึ่งเรานะคะจะเอาทีมที่มีคะแนนดีที่สุดในการแข่งขันรอบแบ่งกลุ่มที่มีคะแนนดีเป็นอันดับหนึ่งและสอง เข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายต่อไปค่ะ ซึ่งเราก็ได้ตัวแทนของแต่ละกลุ่มมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ในการเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้าย โดยกลุ่ม A นะคะจะเป็นทีมชาติจีนเจ้าภาพและทีมชาติเกาหลีเหนือค่ะ ส่วนกลุ่ม B นะคะจะเป็นไทยของเราค่ะ และทีมชาติไต้หวันค่ะ และกลุ่ม C นะคะจะเป็นเวียดนามและเกาหลีใต้ค่ะ ส่วนกลุ่ม D นะคะจะเป็นญี่ปุ่นและทีมชาติคาซัคสถานค่ะ ซึ่งรูปแบบการแข่งขันรอบ แปด ทีมสุดท้ายนะคะ จะเป็นการจับกลุ่มกันระหว่างตัวแทนจากกลุ่ม A จับกลุ่มกับกลุ่ม C และตัวแทนจากกลุ่ม B จับกลุ่มกับตัวแทนจากกลุ่ม D ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ทีมชาติไทยของเราก็เลยไปอยู่ร่วมสายกับทีมชาติญี่ปุ่นและคาซัคสถานค่ะ ต้องบอกว่าเป็นงานหนักมากๆเลยนะคะสำหรับทีมสาวไทยของเรา และในรอบ แปด ทีมสุดท้ายนะคะ จะแบ่งออกเป็น สอง กลุ่มค่ะ ก็คือกลุ่ม E กับกลุ่ม F ค่ะ อย่างที่เห็นเลย และทีมที่ยังไม่ได้เจอกันนะคะ เราจะได้เจอกันในรอบนี้ค่ะ นั่นหมายความว่าทีมชาติไทยจะไม่ได้แข่งกับทีมชาติไต้หวันแล้วนะคะ แต่จะแข่งกับทีมชาติคาซัคสถาน และทีมชาติญี่ปุ่นค่ะ และการแข่งขันในรอบนี้นะคะ เราจะเอาทีมที่มีคะแนนดีที่สุดอันดับหนึ่งและสองของแต่ละสายนะคะ เข้าสู่รอบสี่ทีมสุดท้ายต่อไป นั่นหมายความว่าทีมชาติไทยของเรานะคะ จะต้องทำผลงานให้ดีมากๆเลยนะคะสำหรับรอบนี้ เพราะว่าเราจะนำคะแนนจากรอบแรก มารวมกับผลการแข่งขันในรอบนี้ด้วย แล้วก็หาทีมที่มีคะแนนดีที่สุดอันดับหนึ่งและสองของแต่ละสาย เข้ารอบสี่ทีมสุดท้ายค่ะ ต้องบอกว่าในรอบนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับทีมชาติไทยเลยนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยต้องเจอทั้งญี่ปุ่นและคาซัคสถาน ญี่ปุ่นเนี่ยรายการนี้ฟอร์มดีมากๆเลยนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นชุดเดียวกันกับที่เขาส่งมาแข่งขันชิงแชมป์เอเชียที่เราสามารถเอาชนะไปได้ สามต่อสอง เซต แต่ในรายการนี้นะคะ เหมือนว่าเขาจะเล่นดีขึ้นกว่าเดิมค่ะ ฟอร์มการเล่นดีมากๆเลยนะคะ ดีมากกว่าตอนที่เล่นชิงแชมป์เอเชียด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นทีมชาติไทยเจอศึกหนักแล้วล่ะค่ะ และอีกทีมหนึ่งก็คือคาซัคสถานนะคะ ที่เราจะต้องเจอ ซึ่งคาซัคสถานเนี่ยก็ต้องบอกว่า ไม่ง่ายนะคะ ถ้าเราจะเอาชนะเขาได้นะคะ แต่ถ้าดูจากอันดับโลกแล้วก็ชั้นเชิงฝีไม้ลายมือแล้วแล้วก็ทีมชาติไทยเราก็ค่อนข้างเหนือกว่าอยู่เล็กน้อยนะคะสำหรับทีมคาซัคสถาน แต่เชื่อว่าไม่ใช่งานง่ายของทีมสาวไทยอย่างแน่นอนนะคะ เวลาที่เจอคาซัคสถานเนี่ยยังไงก็ลุ้นให้สาวไทยของเราเอาชนะทั้งญี่ปุ่นและคาซัคให้ได้เลยนะคะสำหรับรอบ แปด ทีมสุดท้ายนี้นะคะ เราจะได้เข้ามาเป็นอันดับหนึ่งของกลุ่มนะคะ แล้วรอบต่อไปที่เราต้องไขว้ไปเจอกับอีกกลุ่มนึงเนี่ย เราจะได้เจออันดับสองของอีกกลุ่มหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นงานง่ายกว่าค่ะ แต่ถ้าเราเข้ามาเป็นอันดับสองของกลุ่ม แล้วรอบสี่ทีมสุดท้ายเราต้องไขว้ไปเจออันดับหนึ่งของอีกกลุ่มหนึ่ง นั่นหมายความว่าเราต้องเจองานหนักค่ะ เพราะว่าอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ย ถ้าให้แอดเดาคิดว่าจีนเจ้าภาพเนี่ยน่าจะเข้ามาเป็นอันดับหนึ่งของกลุ่มค่ะ เดี๋ยวเราต้องมารอลุ้นแล้วก็ช่วยเชียร์สาวไทยของเรากันนะคะ ว่าสาวไทยของเราเนี่ยจะสามารถทำผลงานได้ดีไหมและจะสามารถเข้ามาเป็นอันดับหนึ่งของกลุ่ม F ได้หรือไม่นะคะ โดยการแข่งขันในรอบต่อไปหรือว่ารอบ แปด ทีมสุดท้ายนะคะ ทีมชาติไทยจะลงสนามพบกับทีมชาติคาซัคสถานค่ะ ในวันที่ สี่ ตุลาคมนี้ค่ะ เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาในบ้านเราเลยนะคะ และในวันที่ ห้า ตุลาคมนะคะ เวลา สิบแปดนาฬิกาค่ะ ทีมสาวไทยของเราจะลงสนามพบเจอกับทีมชาติญี่ปุ่นค่ะ เราต้องเอาใจช่วยแล้วก็ส่งกำลังใจให้กับทีมสาวไทยของเรากันเยอะๆนะคะ สามารถรับชมการถ่ายทอดสดนะคะ ได้ผ่านทาง เอ เอส Play ค่ะ และทางช่อง พี พี ที วี ช่องหมายเลข สามสิบหก ค่ะ หรือใครจะรับชมผ่านทางช่อง Workpoint ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะมีความคิดเห็นกันว่าอย่างไรบ้าง หลังจากที่ได้เห็นแล้วว่ารอบ แปด ทีมสุดท้ายของแต่ละสายมีใครกันบ้าง ไทยเราต้องไปอยู่ร่วมกับคาซัคและญี่ปุ่น ไทยเราจะสามารถเอาชนะญี่ปุ่นและคาซัคและเข้ารอบต่อไปเป็นอันดับหนึ่งของกลุ่มได้หรือไม่ ยังไงก็แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลยนะคะ แต่ต้องแสดงความคิดเห็นกันอย่างสุภาพนะ ไม่เช่นนั้นจะโดน YouTube บล็อกเอาได้นะคะ และก่อนที่จะจบคลิปนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง YouTube ของ ChanisCHANNEL ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ